ຕ້ອງກິນຜັກ. ສົ້ມແທ້ ສົ້ມປອນຫັ້ນ.
ເອີ ວ່າຢາກສົ້ມ ໃຫ້ກິນສົ້ມ.
ກິນສົ້ມຕ່າງກັນບໍ່?
ເອີ ມັນບໍ່ສົ້ມ ມັນເລີ່ມເອົາສົ້ມປອນອອກ.
ແຕງອັນນີ້ກໍບໍ່ຄືແທ້ ໃຜແຕງອັນນີ້.
โทษนะครับ
หาใครอ่ะ
ผมมาหามุกครับ มุกอยู่ไหมครับ
มุกไม่สบาย นอนอยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่ลุกเลย
ผมขอเข้าไปดูมุกได้ไหมครับ
ได้สิ เป็นเพื่อนเหรอ
ใช่ครับ ทำไมมุกตัวร้อนแบบนี้อะครับ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นแบบนี้มาตั้งหลายวันแล้ว
แจ่ວເດີ ຕ້ອງກິນແຈ່ວ. ແມ່ເຫັນຊຸມື້ອັນເອົາລົງຄລິບຢູທູບ.
ລາວມີຢູທູບທີ່ໃດລະ?
ເອົາໂທລະສັບລາວຕິດຕາມ.
ไปโรงพยาบาลก่อนครับ
ໃຫ້ມັນເອົາລົງຢູທູບເປັນນະ ກະໂອນລົງ ລົງໄດ້ເງິນ ລົງໄດ້ສາລະ ບໍ່ຢາກລົງ.
ที่นี่ที่ไหนอะ
ເນີ້ຍ
ໄຮ້ສາລະ.
โรงพยาบาล
ເຈົ້າຄຸຍ
ກໍຍັງອະ
ฉันไม่มีเงินจ่ายหรอกนะ
ເບິ່ງເຈົ້າວ່າ
ฉันจะกลับบ้านอะ
ມາລົງສາລະ.
ใจเย็นก่อนนะ เรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
ກິນເຂົ້າເດີ
เกรงใจอะคุณ
ກິນເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງ.
ไว้ถ้าฉันมีเงิน
ປາລັກນ້ຳ
คุณเลยนะ
ປາດອງ.
แม่ฉันล่ะ
ນັ້ນຄ່ະ.
คุณนี่
ຄືລາວອີບໍ່ເວົ້າ
หน้าตาดี
ເພິ່ນເວົ້າແລ້ວຕົວມັງເວົ້າວ່າ.
โทษนะครับ ผมมาติดต่อเรื่องล้างรถครับ
ได้ค่ะ ได้เลย ได้เลยค่ะ เอ้า คุณคิวเองเหร
ใช่ครับ
แล้วไหนอะรถ ฉันจะเช็ดให้สะอาดเลยนะ แถมคิดราคาพิเศษด้วย
ล้อเล่นครับ
โอ้โห ก็นึกว่าจะได้ลูกค้าสิ
แล้ววันนี้คุณเป็นไงบ้างครับ ดีขึ้นหรือยัง
ฉันอะสบายมากเลยนะ แข็งแรงด้วย แถมยังเช็ดรถได้ 10 คันเลยแหละ
วันนี้ที่ผมมาหาคุณเนี่ย ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณด้วยนะครับ
เรื่องอะไรอะ อย่าบอกนะ ว่าจะมาขอค่ารักษาอะ อุ้ย ช่วงนี้ฉันเก็บเงินไม่ได้อะ ขอเวลาอีก 2-3 วันนะ
เปล่าครับ ไม่ใช่เรื่องค่ารักษานะครับ ผมอยากจะมาปรึกษาคุณเรื่องหัวใจครับ
เรื่องหัวใจ กับฉันเนี่ยนะ
ใช่ครับ คุณจะว่าอะไรไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากจะขอคุณเป็น
ทำไมพี่ถึงเลิกกับเพื่อนฉัน เดี๋ยวนี้เนี่ย รสนิยมแย่ขนาดไปคบเด็กล้างรถแล้วเหรอ พี่คิดดีแล้วเหรอ จะทิ้งเพื่อนฉันไปเอากับนางนี่ โห พูดแบบนี้ต่อยกันเลยปะล่ะ อุ้ย พวกแกดูสิ นี่ขนาดพูดความจริงยังรับไม่ได้ คิดว่าตัวเองสวยมากเหรอ หัดส่องกระจกบ้างนะ เธอนั่นแหละ หัดส่องกระจกดูสันดานตัวเองบ้าง
พูดจบยัง ถ้าพูดจบแล้วเนี่ย ก็กลับไปซะ ผมไม่อยากคุยกับคนแบบพวกคุณ
เออ ฉันจะคอยดูนะ ว่าจะคบกับที่นี่ได้นานแค่ไหน
ນຳມາ
พูดจาแบบนี้เนี่ย ขอให้สะดุดก้อนหินล้มไปเลย
ມ່ວນນະ ຂ້າວ
วันอังคาร
ເບື່ອໜ່າຍ
เข้ามาเมื่อวานนี้แล้ว
ແໝ
คุณเนี่ยสนุกได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับ
ເບິ່ງ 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 ເບິ່ງ
แล้วก็ฉันอัดพวกนั้นเละแน่ ฉันเนี่ย มวยเก่าเลยนะ
ມັນແຮງເວົ້າແຮງ
ປ້າໄປຫາຄົນອື່ນ
ทั้งเนื้อ
ວ່າແຮງເຮົາ
เนี่ย ไม่มีอะไรให้หรอกนะ มีแต่เนี่ย
อยากจะขอคุณเป็นแฟนครับ
ขอเป็นแฟน ฉันเหรอ
ใช่ครับ
ກິນເຫຼົ້າຕິເນາະ.
เอาสมองคนไหนคิดเนี่ยฮะ มาขอเป็นแฟนฉันอะ
ນີ້ມາກິນເຫຼົ້າບ້ານ.
ใช้หัวใจคิดครับ ผมรู้สึกว่าเวลาผมอยู่กับคุณ ผมสบายใจ แล้วก็มีความสุขมากเลยครับ
แต่ว่าฉันไม่คู่ควรกับคุณหรอกนะ ไม่อายเหรอ
คุณอย่าคิดแบบนั้นสิครับ ผมไม่ได้มองคนที่ภายนอก ผมชอบคนที่จิตใจดี ผู้หญิงสดใสแบบคุณหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ผมไม่อยากให้คุณไป เป็นแฟนของผมนะครับ
เมื่อบ้านกำลังนอนหลับมันเห่า
ถ้ามาอายทีหลังเนี่ย อัดเละนะ
รับทราบครับ
ได้
เปิดประตู
พ่อคุณแม่คะ กำลังประสบปัญหานี้ไหมคะ ไม่เชื่อฟัง ลูกไม่ยุกยิกตลอดเวลา วอกแวกง่าย เหม่อลอย หมวยเอ้ย หมวย เอาข้าวไปเสิร์ฟลูกค้าแล้ว มาแล้วค่ะ อันนี้ ตัวนี้ใช่ไหมแม่ จ้า เอาไปเสิร์ฟแล้วอย่าลืมเอาน้ำให้ลูกค้าด้วยนะ ได้ค่ะ
ว่าเมื่อวานนี้เมียอยู่เอามา
ขอบคุณนะคะ
เมื่อวานนี้เมียอยู่แล้วเอามา
ยุ่ง
วันนี้เงินเดือนออก หักค่าประกันสังคม
เข้า
เข้ากัน
ไปมันยังไปสองคน ไปนำกัน เอาก็ไป
ไปแล้ว ไปห้องเซ็น ไปสองคนแล้วเราขี่บ่ได้
ก็ขี่บ่ได้
เราปาดมา
พ่อออกเวรมาเหนื่อยๆ เดี๋ยวพ่อกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปพักก่อนนะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวหนูช่วยแม่เอง
ขี่ปาดมา
แต่เราอยู่เฮือนสองสามมื้อ
ค่ะพ่อ
แล้วน้องดาวบ่มาเบิ่งแม่เนาะ
นี่เจ๊หน่อง วันเนี้ยฉันขอข้าวกะเพราหมูกรอบนะ เอาเผ็ดน้อยๆ มันน้อยๆ ช่วงเนี้ยความดันฉันขึ้นน่ะ ได้จ้า นี่เจ๊หน่อง ไหนว่าลูกจบตั้งปริญญา จะให้เข้าทำงานบริษัทใหญ่โต ไหนมาเป็นแม่ค้าแบบนี้ล่ะ ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ สัมภาษณ์ 10 โมง ได้ค่ะ เดี๋ยวหมวยรีบไป แม่ หนูไปก่อนนะ วันนี้มีสัมภาษณ์งาน 10 โมง ถ้าเสร็จไวเดี๋ยวรีบกลับมาช่วย
ไม่ต้องรีบหรอกลูก เสร็จธุระแล้วค่อยกลับ ทางเนี้ยแม่จัดการเองได้
หนูรักแม่นะ วันนี้หนูจะทำให้เต็มที่ ถ้าเกิดว่าหนูได้งาน มันก็คงสบายกว่านี้ หนูจะเลี้ยงแม่เอง
ชีวิตอะ มันยังมีอะไรอีกเยอะที่ลูกยังไม่รู้
แม่นะคะ
สองคนขายไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันมาสัมภาษณ์ที่ร้านคุณอาร์ม 10 โมงค่ะ คุณอาร์มเชิญทางนี้เลยค่ะ ค่ะ
ພໍແລ້ວ.